สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เป็นคลิปที่ผม เอารังถ่านของ 2025 นะครับ ที่สั่งไว้ตอนนี้ของมาถึงแล้ว เนี่ยสั่งมา หลายตัวเหมือนกัน ไม่น่าถึง100ครับ ผมก็ลืมราคาไปแล้ว สั่งมาจากจีน ลองดูว่ามันจะใส่ใน ตลับเกมบอยได้หรือเปล่า นี่ครับ จากคลิปที่แล้วผมเคยเกริ่นไว้นะครับว่าผมสั่งให้รังถ่านตัวนี้มา ให้มัน พอดีกับตัว ถ่านเดิมนะครับถ่านเดิมมันใช้ 2025 แต่อันนี้ผมใช้รังถ่าน 1616 นะครับ อันเนี้ยรังถ่านอะไรก็ใส่ได้พอดี แต่รังถ่านอันนี้ ตามเป้าครับ ที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด สูงเกิน ใหญ่เกินครับ เนี่ยใหญ่เกิน นี่ขนาดยังไม่ได้วางบอร์ดนะ ถ้าใส่บอร์ดเกมเข้าไปอีก ใส่ไม่ได้ครับ ใหญ่จัด ผมคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องใหญ่จัด เนี่ยรังถ่าน 2025 เอาไปใช้อย่างอื่นได้ครับ แต่รังถ่านที่พอดีนะ ที่พอดีเลย คือ 1616 ตัวนี้ พอดีที่สุดแล้วครับสำหรับตลับเกม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะสำหรับเกมตลับ Color กับ DMG จะใส่ได้พอดี แต่ถ้าเป็นตลับ Advance มันจะเงิงนะครับ มันสูงไปอันเนี้ย ปิดไม่สนิท ใช้ได้กับตลับพวกนี้จะพอดีเลย นะครับปิดได้พอดีสนิท คลิปนี้ก็ไม่นานครับ เอามาให้ดูเผื่อใคร คิดจะสั่งนะครับเอามาใช้กับตลับเกมบอยใส่ไม่ได้นะ มันใหญ่จัด ตลับที่พอดีคือ CR เอ้ย รังถ่านที่พอดีคือ CR 1616 ที่ใช้กับตลับเกมบอยคัลเลอร์ หรือว่า DMG ซึ่งตลับแบบเดียวกัน ตลับสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช้ได้ ส่วนตลับ Advance เล็กๆ ใส่ได้แต่ปิดไม่สนิทครับ ตลับมันจะเงิงหน่อยนึง แต่ก็เล่นได้ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ ใส่ได้ครับ ตลับ Advance แต่จะให้ดี หาถ่านที่มีขั้วนะมาใส่เหมือนเดิม แต่ก็หายากหน่อยครับ ส่วนมากจะไปเจอยี่ห้อกากๆอ่ะ ใส่ไว้ไม่นานมันก็หมด แต่ ตลับโปเกมอน Advance เนี่ย มัน save ลง IC นะครับ ส่วนถ่านที่มันเอาไปไว้เนี่ย มันเอาไปไว้เดินเวลาในเกม ผมลองดูแล้ว save เนี่ยอยู่ทุกตลับ แต่ถ่านหมดไปแล้ว คือเวลาในเกมมันจะไม่เดิน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เพียบเลย 2025 เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ ใส่ไม่ได้นะครับ อย่าเผลอไปสั่งกันมาละ ที่ใส่ได้คือ 1616